สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้ผมจะมาตักนะครับในส่วนของจุลินทรีย์ S.M นะ นะครับแบ่งใส่แกลลอนนะครับเอาไว้ใช้ เป็นจุลินทรีย์ S.M ที่ผมได้ทำการ สอนนะครับให้เพื่อนๆนั้นขยายนะครับจากหัวเชื้อหนึ่งซองให้เป็น จุลินทรีย์ สูตรน้ำสองร้อยลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับถังหมักอยู่ด้านหลังนะครับ หมักไปสักสองอาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็ใช้ไปเกือบจะหมดถังแล้วนะครับยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูว่าสีหน้าตาของน้ำหมักเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อสักครู่ก็แอบมาคนแล้วก็ตักเอาไว้นะครับใส่แกลลอนไว้เนาะนี่นะครับดูว่าผมใช้เกือบครึ่งถังแล้วนะครับ ใช้รดต้นไม้ทุกอาทิตย์เลยนะครับก็ หน้าตาสีสันนะครับจะอยู่คล้ายๆกับ อี เอ็ม นะครับคล้ายๆกับ อี เอ็ม แต่ว่าผมลองเอา อี เอ็ม นะครับ มาสูดดมกลิ่นอันนี้คือไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าสีสันหน้าตาเนี่ย จะคล้ายๆกันนี่จะมีสีแบบน้ำตาลอ่อนๆนะครับ นี่ นะครับแต่ก็กลุ่มของ จุลินทรีย์นะครับก็จะแตกต่างกับจุลินทรีย์ของ อี เอ็ม ด้วยนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ของ S M เนี่ยเขาจะโดดเด่นแล้วก็เก่งต่อการย่อยสลายมากๆนะครับความรุนแรงในการย่อยสลายเนี่ย จุลินทรีย์ S.M เนี่ยจะรุนแรงกว่านะครับ นะครับจุลินทรีย์ของ S M เนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพในการย่อยสลายที่จะรุนแรงมากกว่านะครับจะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์อีกแบบหนึ่งนะครับอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับซึ่งจะมีความ เก่งนะครับในการย่อยสลายมากๆนะครับ ก็วิธีการใช้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รดน้ำต้นไม้อยู่แล้วเนาะอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับในการเติมจุลินทรีย์ลงไป ในแปลงนะครับก็ ของผมเนี่ยจะใช้อยู่หนึ่งกระป๋องนะครับก็คือปลากระป๋องนะครับกระป๋องของปลากระป๋องเนี่ยปริมาณมันจะอยู่สักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซีซีนะครับหนึ่งกระป๋องต่อน้ำยี่สิบลิตรเพื่อนๆเอาไปรด รอบโคนต้นนะครับ แต่ถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรดทุกวันนะครับรดน้ำต้นไม้ทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ทุกครั้งที่รดต้นไม้เนี่ยจะอยากจะได้เติมจุลินทรีย์ลงไปก็ให้ใช้ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเพื่อนๆสามารถรดนะครับต้นไม้ที่เพื่อนๆปลูกอยู่นะครับไปเป็นไม้กระถางหรือพืชผักสวนครัวที่อยู่ข้างบ้านปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยก็รดไปได้เลยนะครับรดสามารถโดนใบได้แต่อัตราส่วนที่ของผมเนี่ยหนึ่งปลากระป๋องเนี่ยต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยอย่ารดให้โดนใบนะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดใบไหม้ได้นะครับก็อัตราส่วนที่ผมใช้เนี่ยก็ให้รดเฉพาะโคนต้นอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าว่าอยากจะรดให้โดนใบให้เปียกชุ่มใบอะไรอย่างเงี้ยให้ผสมนะครับ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับรดได้ทุกวันนะครับ แต่ของผมเนี่ยอัตราส่วนของผมให้รดแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอนะครับ อย่างน้อยในอาทิตย์หนึ่งเราก็เติมจุลินทรีย์ ลงไปในดินนะครับ แล้วก็ให้จุลินทรีย์นั้นทำหน้าที่ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ บริเวณรอบโคนต้นบริเวณในแปลงของเรานะครับ ดีกว่าที่ว่าเรารดน้ำ เปล่าๆนะครับ อย่างน้อยก็เติมจุลินทรีย์ลงไปในแปลงบ้างนะครับแต่จุลินทรีย์ตัวที่ดีเนี่ยก็จะเข้าไปสะสมนะครับอยู่ในดินเนาะในนี้ละหลังการที่ว่าเราเพาะปลูกหลังจากนี้นะครับ คุณภาพของดินก็จะดีขึ้น จุลินทรีย์ก็จะไปช่วยนะครับ ปรับปรุงดินนะฮะหลังจากนี้เราก็ปลูกอะไรก็งามนะครับ ดินดีปลูกอะไรก็งามนะครับ ต่อให้เราใช้ปุ๋ยขวดละเป็นแสนเป็นหมื่น แต่ถ้าว่าดินไม่ดียังไงยังไงก็ไม่งามนะครับ ดังนั้นเราเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับ นี่ก็คือปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้บอกเอาไว้นะครับ ดินดีปลูกอะไรก็งาม ฉะนั้นเราต้องเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวไปรด ต้นไม้ผักสวนครัวที่อยู่ข้างบ้านก่อนนะครับ ก็แบ่งนะครับหนึ่งแกลลอนอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเปิดถังบ่อยๆ เปิดถังทุกวันเนาะ ก็หาแกลลอนนะครับ แล้วก็แบ่งใส่ออกไป เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ สั่งซื้อนะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ S M นะครับ เพื่อที่จะมาทำการขยายนะครับ ก็ในคอมเมนต์นะครับ ผมจะแปะลิงก์ของร้าน Shopee ไว้ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดที่ลิงก์นะครับ เดี๋ยวระบบจะลิงก์ไปที่แอปของ Shopee นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อยากให้มีเอาไว้ครอบครองนะครับ ในส่วนของจุลินทรีย์เนาะ นะครับ ใช้กันแบบบ่อยๆนะครับ อาจจะไม่เห็นผลทันที แต่ในระยะยาวเห็นผลแน่นอน โอเคครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ